ปรินิพพานเฉพาะตน ผลแห่งการถอนความมั่นหมายในธรรมทั้งปวง โดยความหมายสี่สถาน ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดง ปฏิปทาอันสมควรแก่การเพิกถอนความมั่นหมายทั้งปวง แก่พวกเธอ พวกเธอจงฟัง จงทำในใจให้ดี เราจักกล่าว ปฏิปทาอันสมควรแก่การเพิกถอนความมั่นหมายทั้งปวง เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ไม่มั่นหมายซึ่งจักษุ ไม่มั่นหมายในจักษุ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นจักษุ ไม่มั่นหมายจักษุว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งรูปทั้งหลาย ไม่มั่นหมายในรูปทั้งหลาย ไม่มั่นหมายโดยความเป็นรูปทั้งหลาย ไม่มั่นหมายรูปทั้งหลายว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งจักขุวิญญาณ ไม่มั่นหมายในจักขุวิญญาณ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นจักขุวิญญาณ ไม่มั่นหมายจักขุวิญญาณว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งจักขุสัมผัส ไม่มั่นหมายในจักขุสัมผัส ไม่มั่นหมายโดยความเป็นจักขุสัมผัส ไม่มั่นหมายจักขุสัมผัสว่าของเรา ไม่มั่นหมายซึ่งเวทนา ไม่มั่นหมายในเวทนา ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเวทนา ไม่มั่นหมายเวทนาว่าของเรา ซึ่งเป็นเวทนาอันเกิดจากจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม อันเป็นอทุกขมสุขก็ตาม ในกรณีแห่งหมวด โสตะ ฆานะ ชิวหา กายะ และมนะ ก็ได้ตรัสไว้ด้วยข้อความทำนองเดียวกันกับข้อความในกรณีแห่งหมวดจักษุข้างบนนี้ทุกตัวอักษร ต่างกันแต่ชื่อเท่านั้น ไม่มั่นหมายซึ่งสิ่งทั้งปวง ไม่มั่นหมายในสิ่งทั้งปวง ไม่มั่นหมายโดยความเป็นสิ่งทั้งปวง ไม่มั่นหมายสิ่งทั้งปวงว่าของเรา ภิกษุนั้น เมื่อไม่มั่นหมายอยู่อย่างนี้ ก็ไม่ถือมั่นสิ่งใดๆในโลก เมื่อไม่ถือมั่นก็ไม่สะดุ้ง เมื่อไม่สะดุ้งก็ปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอนั้นย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้สำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้แลคือปฏิปทาอันสมควรแก่การเพิกถอนความมั่นหมายทั้งปวงนั้น ในสูตรถัดไป เมื่อได้ตรัสข้อความอย่างเดียวกันกับในสูตรข้างบนนี้ครบทั้ง6อายตนะแล้ว ซึ่งในตอนท้ายแห่งอายตนะหมวดหนึ่งๆนั้น ได้ตรัสข้อความเพิ่มเติมต่อไป อีก ดังข้อความข้างล่างนี้ และได้ทรงเรียกชื่อปฏิปทานี้เสียใหม่ว่า ปฏิปทาเป็นเครื่องสะดวกแก่การเพิกถอนเสีย ซึ่งความมั่นหมายทั้งปวง ภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุย่อมมั่นหมายซึ่งสิ่งใด มั่นหมายในสิ่งใด มั่นหมายโดยความเป็นสิ่งใด มั่นหมายสิ่งใดว่าของเรา สิ่งที่เขามั่นหมายนั้นย่อมเป็นโดยประการอื่น จากที่เขามั่นหมายนั้น สัตว์โลกผู้ข้องอยู่ในภพ เพลิดเพลินอยู่ในภพนั่นแหละ จักเป็นผู้มีความเป็นโดยประการอื่น ข้อความต่อไปนี้ได้ตรัสหลังจากตรัสข้อความในหมวดที่6คือหมวดมนายตนะจบแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ขันธ์ ธาตุ อายตนะมีอยู่ มีประมาณเท่าใด ภิกษุย่อมไม่มั่นหมายแม้ซึ่งขันธ์ ธาตุ อายตนะนั้น ไม่มั่นหมายแม้ในขันธ์ ธาตุ อายตนะนั้น ไม่มั่นหมายแม้โดยความเป็นขันธ์ ธาตุ อายตนะนั้น ไม่มั่นหมายขันธ์ ธาตุ อายตนะนั้นว่าของเรา ภิกษุนั้นเมื่อไม่มั่นหมายอยู่อย่างนี้ ก็ไม่ถือมั่นสิ่งใดๆในโลก เมื่อไม่ถือมั่นก็ไม่สะดุ้ง เมื่อไม่สะดุ้งก็ปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอนั้นย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้แล คือปฏิปทาเป็นเครื่องสะดวกแก่การเพิกถอนความมั่นหมายทั้งปวงนั้น